สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ LFF Gaming เหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้ผมจะหนึ่งหนึ่งกับพี่ชัดที่โรงเรียนนะผมไปท้าเขาแล้วเขาแบบก็ทันดันทัวร์อยู่ผมแล้วเขาก็เพิ่งมาว่างตอนนี้ครับแล้วผมก็จะ จัดไปเลยครับ ผลจะเป็นยังไงก็แบบไปดูในเกมเลยนะ ไป intro มา
But if you close your
มาครับผมอยู่ในเกมนะโป้งยิงไม่โดนนะปาดไปโป้งยิงไม่โดนนะครับปาดไปโป้งหัวแตกเรียบร้อยหนึ่งหัวชิวๆตัดมาที่เกมที่ห้านะครับผมเกมเมื่อกี้นะผมอัดตัวไปครับแล้วก็ลืมอัดด้วยนะครับผมไปโดนมาหาใครไม่เจอครับโดนไปโดนไปเจอคนรับตั้งเอาดักไว้ก่อนปะ แล้วก็เจอยิงโป้งยิงไม่โดนนะครับผมเกือบโดนสวนมาเอาตก รีบขึ้นด้วยครับเดี๋ยวเรายิงหัวครับผม ไปครับกระโดดขึ้นไปใต้วอเฮ้ยเจอคนละ ใต้วอดักไว้ก่อนครับป้าง ปาดมาโป้งโป้งโอ้เข้าหัวไปนัดหนึ่งแล้วก็ไม่ตายค่อยพาอะไรวะเนี่ย มาครับผมโดดปาดมาโป้งยิงไม่โดนนะครับผม โป้งโอ้โหไม่โดนครับใต้วอโคตรเร็วเลยโป้งยิงไปแล้วโอ้ยไม่ตายค่อยพาอะไรกันเนี่ยใช่ยิงโค จริงๆมันต้องตายนะนั่นน่ะ ปาดมาโอเคเขายิงปัญญาอยู่ครับ ผมเห็นเขายิงปัญญาผมก็เลยแบบรอก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะเหลี่ยมใช่ไหมครับมาโดนไปปึ๊บ ปึ๊บโป้งเข้าตัวเต็มเต็มเจ็บเหมือนกันนะครับตั้งปั๊มยาก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็ออกไปเลย หาไม่เจอตอนเนี้ย ฮึบ โอเคเจอละฮึบตาวัวไปฮึบตาวัวไปก่อนฮึบ โป้งโป้งตาวัวไปก่อนนะผมเฮ้ยโป้งไม่โดน โดนไปไปโป้งเชี่ยโดนสวนมาไม่โดน เฮ้ยโป้งเรียบร้อย มากันต่อนะครับผมตาวัวไป ฮึบตาวัวก่อนนะครับเฮ้ยโป้งยิงไม่โดนนะครับผมโดนไปโป้งไม่ตาย เข้าเข้าตัวเน้นๆโป้งอุ้ยเชี่ย ค่อยพาเลยวะ แม่งไม่ตายสักทีฮึบตายหัวไปโดนไปมาโป้งหัวแตก มาที่เกมต่อไปนะครับผมโดนมาฮึบตายหัวไปก่อน ฮึบโป้งไม่ตายโป้งหัวแตกครับผมเรียบร้อยมากันที่เกมสุดท้ายนะครับใต้หัวไปก่อนครับโดนมาฮึบใต้หัวไปเขายืนรออยู่แล้วนะครับผมใต้หัวไปปุ๊บ โดนมาโป้งคลิปก็จบไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ